สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสวัสดีแฟนบอลชาวไทยเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นคืนปีใหม่ ต้อนรับศักราชใหม่ ทัพช้างศึกก็ไม่ทำให้พี่น้องแฟนกีฬาชาวไทยผิดหวัง คว้าแชมป์ AFF SUZUKI CUP สองพันยี่สิบ เป็นสมัยที่หก เป็นของขวัญนะครับปีใหม่ให้กับคนไทยทุกคน ทีมชาติไทยแม้เกมที่สองเมื่อคืนเนี่ยจะเสมอ Indonesia สองประตูต่อสอง แต่ผลรวมสองนัด ไทยคว้าแชมป์ซูซูกิคัพเป็นสมัยที่หกด้วยสกอร์รวม หกประตูต่อสองนะครับ ใครที่ตามดูเกมเมื่อคืนนี้นะครับต้องบอกว่าในครึ่งแรก Indonesia เขาทำได้ดีกว่าเรานะ เขาขึ้นนำเรา ตั้งแต่นาทีที่เจ็ดนะครับ ประตูเนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากจังหวะที่ วิตันสุไลมันนะครับไหลให้กับลิกกี้ ความโบย่า ยิงด้วยขวานะแล้วก็โกของเราศิวรักษ์เทศสูงเนินเนี่ย รับไม่อยู่บอลปลิ้นเข้าประตูไปนะครับทำให้ Indonesia เนี่ยเขานำเราไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับ แต่พอครึ่งหลังเนี่ยนะ ไทยเราก็เปลี่ยนผู้เล่นสามคนนะมีอดิศักดิ์ไกรสรพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลวีรเทพป้อมพันธ์ ลงมาแทนธีรศิลป์ แดงดาธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรและก็ปวีตันทเตมี เปลี่ยนสามคนรูปเกมดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นมากแล้วก็นาทีห้าสิบสี่อดิศรไกรสรเขาตามซ้ำจากจังหวะที่ นาเอโอ อากาวินาตาปัดลูกยิงของบดินทร์ผาลามาเข้าทางพอดีก็ซัดด้วยขวาไม่เหลือนะนะไทยตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลรวมสองนัดตอนนั้นเนี่ยก็คือไทยนำห้าประตูต่อหนึ่ง นาทีห้าสิบหกนะครับผ่านมาเพียงแค่สองนาทีหลังจากที่ไทยตีเสมอได้สารัชอยู่เย็นก็ยิงไปฉลับนะครับอัสนาวี มังคุลัมทำให้ไทยพลิกนำเป็นสองประตูต่อหนึ่ง ทำให้ผลรวมสองนัด สกอร์เป็นหกประตูต่อหนึ่ง แต่ที่จริงรูปเกมครึ่งหลังเนี่ยนะเราทำได้ดีกว่าเยอะแต่อาจจะเน้นเกมรับนะครับก็ นึกว่าจะจบสกอร์นี้นะครับผมก็ตามดูอยู่แต่ปรากฏว่านาทีที่แปดสิบ Indonesia เขาสวนขึ้นมาเหมือนจะไม่มีอะไรนะ แต่เอกีมาลาน่าเนี่ยเขายิงด้วยซ้ายนะครับทะแยงมุม แล้วก็เบียดนะครับเสาเข้าไปศิวรักษ์เทศสูงเนินก็หมดสิทธิ์รับ ทำให้ Indonesia ตีเสมอไทยเป็นสองประตูต่อสอง แล้วก็จบจบเกมด้วยสกอร์นี้นะครับสองประตูต่อสองเมื่อคืนแต่ผลรวมเนี่ย ไทยก็ชนะหกประตูต่อสอง นอกจากไทยจะคว้าแชมป์เป็นสมัยที่หกนะ ผลงานของเมสซี่เจนะชนาธิป สรงกระสินธ์ กัปตันทีมชาติไทย เขาได้รางวัลเป็นผู้เล่น เอ็ม วี พี ก็คือผู้เล่นทรงคุณค่า เป็นสมัยที่สามนะครับ ซึ่ง เมสซี่เจเองเคยได้ปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก ได้ก็ได้ปีนี้ สองพันยี่สิบ นอกเหนือจากนี้ก็เมสซี่เจร่วมกับเจ้ามุ้ยธีรศิลป์ แดงดา ก็เป็นดาวซันโวสูงสุดยิงได้สี่ประตูเท่ากันนะครับ นี่คือ ของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นโบแดงสำหรับพี่น้องชาวไทยทุกคนที่ผ่านมาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้เราอาจจะดูซบเซาไป แต่ตอนนี้ เหมือนกับการเริ่มต้นปีใหม่นะ ปีเสือ สองพัน สองพันยี่สิบสอง นะครับ ทำให้พี่น้องชาวไทยดีใจทั่วหน้า เราจะร่วมเชียร์กีฬาไทยกันไปแบบนี้ตลอดนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ